กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ เจ้าสาวในชุดฟูฟ่อง หอบชายกระโปรงยาว แปด เมตร วิ่งหนีออกจากงานแต่งในโรงแรมหรู ยาหยีคนนี้เป็นเจ้าสาวที่กลัวฝน กลัวฟ้า กลัวทุกอย่าง รวมถึงกลัวเจ้าบ่าวของตัวเองด้วย เธอไม่ได้อยากแต่งงาน แต่ไอ้บ้าลุค มันบีบให้เธอกับบิดาจนตรอกไร้ทางเลือก กระทั่งเธอหลบหนีเข้าไปในห้องของ หญิงสาวสวยแปลกหน้าคนหนึ่ง จะหนีหรือเปล่า คนเดินไปแล้วหันหลังกลับมาถาม มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย คุณ ฉัน ยาหยีกำลังชั่งใจ แต่แล้วเสียงบอดี้การ์ดดังใกล้เข้ามาแล้ว นั่นทำให้ยาหยีไม่มีทางเลือก คุณชื่ออะไรคะ ถามชื่อสักหน่อยก็ยังดี เผื่อเขาหลอกไปขาย เวลาฟูมฟายจะได้รู้ชื่อคนพาไป เวลาก่นด่าระบายอารมณ์จะได้ถูกคนหน่อย เทียร่า ฉันยาหยีนะคะ ฉันรู้ เทียร่าเอ่ยเสียงเบาจนกลายเป็นกระซิบ นั้นทำให้คนที่ยืนอยู่ห่างไปเล็กน้อย ได้ยินไม่ชัดเจนมากนัก อะไรนะคะ หนีกันเถอะ นิยายเรื่องเจ้าสาวของมาเฟีย มีทั้งหมด สิบ ตอนค่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมอุดหนุนพวกเราด้วยนะคะ บทที่หนึ่ง เจ้าสาวผู้กลัวฝน ดนตรีในงานแต่งดังขึ้นแล้ว ประตูบานใหญ่เปิดออก เบื้องหน้าคือเจ้าบ่าวสวมชุดสูท เขากำลังยืนรอเจ้าสาวของตัวเอง เพื่อเดินพรมแดงเข้ามาในงาน และทำพิธีบนเวทีใหญ่ เสียงเพลงเปิดไปเรื่อยๆ ท่ามกลางการรอคอยของแขกเหรื่อ และเจ้าบ่าวรูปหล่อนานหลายนาที ทว่าเจ้าสาวคนงามที่ควรปรากฏตัวในชุดสีขาวฟูฟ่อง เธอกลับหายไป พร้อมๆกับบิดาของเจ้าสาวที่จำเป็นต้องเดินมาส่งตัว แขกเริ่มสนทนาอื้ออึงขึ้นมาแล้ว เช่นเดียวกับเจ้าบ่าวอย่างลุคเตชะสถิต เจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งใหญ่ติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศไทย ใบหน้าหล่อเหลาในแบบฉบับลูกครึ่ง ผมสีน้ำตาล ดวงตาสีเดียวกัน บัดนี้กำลังยิ้มที่ไปไม่ถึงดวงตา เพื่อมอบให้แขกทุกคนในงานอยู่
ยาหยีอยู่ไหน พวกมึงไปตามดูเดี๋ยวนี้
ลุกกระซิบลอดไรฟัน มุมปากยกขึ้นคล้ายคนใจเย็น พยายามแสดงละครให้กับแขกได้เห็น เพราะลุกกลัวเสียหน้า
วอไปแล้วครับ พวกนั้นไม่ตอบครับนาย
ลูกน้องคนสนิทกระซิบบอก สถานการณ์หน้าห้องเจ้าสาววุ่นวายเหลือเกิน วิทยุสื่อสารไปเท่าไหร่ คนที่มีห้าคน ซึ่งมีหน้าที่เฝ้าเจ้าสาวก็ไม่ตอบกลับ
ว่ายังไงนะ คุณยาหยีหนีไปแล้วครับนาย
ครั้นทราบสถานการณ์ตรงหน้าห้องเจ้าสาว ลูกน้องก็รีบแจ้งแก่เจ้านายทันควัน
เกณฑ์คนออกไปตามล่าเดี๋ยวนี้ ให้พิธีกรมาจัดการแขกไปก่อน
ไม่รอช้าลุกเตชะสถิตไม่สนใจแขกที่ไหนแล้ว เขาหน้าแหกหมอไม่รับเย็บ เพราะถูกเจ้าสาวหมาดๆทิ้ง เจ้าบ่าวผู้ฉุนเฉียวเดินหายไปทางประตูหลัง ขายาวสาวไวๆ พร้อมหัวใจที่เดือดดาลเป็นอย่างยิ่ง จะไม่ให้โมโหได้ยังไงกันล่ะ เพราะลูกหนี้ของเขาได้พาลูกสาวที่ต้องแต่งงานเป็นเจ้าสาวล้างหนี้ได้หายไปจากงานแต่งแล้ว หญิงสาวร่างเล็กบอบบาง สวมชุดเจ้าสาวสีขาวล้วน เธอวิ่งเท้าเปล่าไปตามโถงทางเดินของโรงแรมหรู หัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดหวั่น ชุดอะไรเนี่ย เฮ้ย ยุบยับไปหมด โอ๊ย คนวิ่งไวที่สุดในชีวิตหายใจหอบเหนื่อย ชุดยาวกรุยกรายสีขาว มีหางยาวเกือบจะสิบเมตร ไม่รู้ตัดมาทำไมนักหนา เผื่อเอาไปทำผ้าม่านซักหลังหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้ เสียงข้อความโทรศัพท์มือถือดังขึ้น พอหยิบมาดูก็เห็นว่านี่คือข้อความจากบิดาของตัวเอง พ่อกำลังเข้าเกตแล้ว คอยยังชั่วหน่อย เหลือแกคนเดียวแล้วนะยาหยี อืม หนีไปไหนดีวะ ใบหน้าอ่อนหวาน สวยหยดย้อย ดวงตากลมโตราวกับหมู่ดาวบนท้องฟ้า เสียงหวานเล็กทำให้คนพูดดูน่าดึงดูดมากขึ้นไปอีก เธอคือยาหยี เจ้าสาวที่ควรจะเดินเข้าไปในงานเมื่อครู่ กระนั้น เจ้าสาวคนนี้ก็กลัวฝน กลัวฟ้า กลัวทุกอย่าง แม้แต่เจ้าบ่าวของตัวเอง เพราะตัวเธอนั้นไม่ได้อยากแต่งงานเลยสักนิด ไอ้บ้าลุกมันใช้เส้นสาย ใช้อำนาจ ใช้เงิน บีบให้เธอกับพ่อจนตรอกไร้ทางเลือก หนี้สามสิบล้านที่แม่ได้ก่อเอาไว้ จากนั้นหนีไปกับชายชู้ ทำให้ยาหยีกับพ่อถูกบีบคั้น จนสุดท้ายต้องทำทีเอออห่อหมก แล้ววางแผนหนีออกจากงาน ด้วยการวางยาสลบให้บอดี้การ์ดของมันเสียเลย ยาหยีกับพ่อจำใจต้องแยกกันหนี เพราะเอาตัวรอดเป็นที่หนึ่ง เพราะมาเฟียแห่งอสังหาริมทรัพย์อย่างลุก มันจะใช้ทุกวิถีทาง เพื่อตามเอาเธอกลับไป เธอให้พ่อเลือกว่าจะหนีออกไปที่ประเทศไหน พ่อบังเกิดเกล้าของเธอนั้น เลือกอยู่ สาม วินาทีถ้วน เขาบอกอยากไปอินเดีย เห็นบอกว่าชีวิตลำบากดี ดูมีสีสันมากขึ้น ยาหยีส่ายหัวเป็นนางเอกหนังภารตะ ให้ตายยังไงก็ไม่ตามพ่อไปอยู่นั่นหรอก ถึงข้าวหมกไก่จะอร่อย แต่ซื้อกินที่ตลาดเจ๊จง มันก็ไม่ลำบากเท่าไหร่นัก ตัวยาหยีไม่อาจจองตั๋วเครื่องบินได้หรอก เพราะลุกให้คนจับตาเธอ จากนั้นก็ขังเอาไว้ในโรงแรมอีกหลายสัปดาห์ แม้จะได้รับอนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ แต่ก็ถูกจับจ้องอยู่ทุกวินาที ยาหยีจึงใช้วิชาลับ นัดแนะเพื่อนสาวคนสนิทผ่านรหัสลับ ซึ่งรู้กันแค่สองคนเท่านั้น เพื่อนรักจองตั๋วเรือสำราญให้สิบทริป เก้าอันเอาไว้หลอก ส่วนตั๋วที่เดินทางจริงๆก็คือ การล่องเรือเที่ยวยาวนานสองสัปดาห์ มุ่งหน้าเข้าไปสู่รัสเซีย บ้านสามีของเพื่อนรักของตัวเองยังไงล่ะ ยาหยีมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า อำนาจของลุกไปไม่ถึงที่นั่นหรอก ประกอบกับเพื่อนได้สามีเป็นหนุ่มตาน้ำข้าว มีบ้านหลังใหญ่อยู่มอสโก อีกฝ่ายจะช่วยปกป้องเธอได้แน่ โอ้ย อีชุดหางปลาบึกยักษ์ เกะกะอิบอายเลย นอกจากจะยาวจนรุงรังแล้ว เธอต้องม้วนมันขึ้นมาถือให้มากที่สุด กลายเป็นว่า ตอนนี้ยาหยีเหมือน อุ้มมุ้งสามสิบห้าหลังเอาไว้ในมือ และกำลังวิ่งหนีตายจากเจ้าบ่าวอยู่
หาให้เจอ ค้นให้ทั่ว
เสียงเจ้าบ่าวรูปหล่อและเอาแต่ใจมากดังอยู่ไม่ไกล ยาหยีรีบหลบพิงผนัง ข้างๆประตูหนีไฟ เธอใช้ตู้ดับเพลิงสีแดงบังร่างเอาไว้ได้ทัน พอเสียงวิ่งของพวกนั้นไปไกลแล้ว ยาหยีค่อยๆชะเง้อคอออกมาดู เห็นทางเดินหน้าห้องพักว่าง เธอสับตีนแตก วิ่งหลบซ้าย หมุนตัวสามที วิ่งหลีกขวา หาลูกทางหนีลงไปข้างล่างให้จงได้ <sighs> อีกแปดชั้นเอง ต้องรอดให้ได้เว้ย แปดชั้น เจ้าสาวคนสวยปลุกใจตัวเอง ยาหยีใช้ลิฟต์ไม่ได้หรอก เพราะพวกมันต้องรออยู่เป็นแน่ ต้องหาทางหลบหนีออกไปทางด้านหลัง หรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนชุด ซึ่งพารุงพารังและไร้ประโยชน์เป็นที่สุด เป็นภาระเกะกะในชีวิตชิบหายเลย
ไม่เจอครับนาย หาต่อไป
ฮึบ เชีย เกือบไปแล้ว คนสวยสะบดหยาบ ยาหยีรีบพิงตัวกับผนังห้องหมายเลข แปดศูนย์หนึ่งสอง ให้ตัวรีบที่สุด แต่ชุดเจ้าสาวฟูเหมือนขนหมาชิสุ มันกลับไม่เอื้ออำนวยเอาซะเลย
ทางนี้ก็ไม่มีครับนาย ไปที่บันได
ลุกสั่งเสียงเครียด เจ้าสาวหนีไป งานแต่งก็มีแต่แขกเรือ มีผู้หลักผู้ใหญ่เต็มไปหมด แผนที่ตั้งใจเอาไว้ว่าจะแก้แค้นใครบางคนนั้น มันกลับล่มไม่เป็นท่า เจ้าบ่าวในวันนี้ถึงกับซ้อมลูกน้องไปหลายคนเพราะความเกรี้ยวโกรธ อย่าให้จับตัวได้นะยายี ฉันจะขังเธอไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวันแน่
พวกมึงเปิดประตูหนีไฟแล้วลงไปค้นให้หมดทุกชั้นสิวะ ต่อให้ปิดโรงแรมก็ทำซะ ไอ้พวกโง่เอ้ย
ความอิบอายได้มาเยือนเจ้าสาวคนสวยแล้ว เพราะบันไดหนีไฟ แห่อยู่ข้างหลังนี่เองยาหยีเลิกลักทำอะไรไม่ถูกเสียงฝีเท้าของบอดี้การ์ดและลุกใกล้เข้ามาเรื่อยๆเธอตัดสินใจวิ่งลงไปที่บันไดหนีไฟก่อนเลี้ยวเข้าไปตามโถงทางเดินพยายามหาทางหลบหนีกระทั่งสายตาเหลือบไปเห็นประตูห้องห้องหนึ่งมันกำลังจะปิดลงแล้วเพราะพนักงานเพิ่งเอาของมาส่งให้มันค่อยๆปิดลงอย่างช้าๆ ผุบเธอได้โอกาสทองแล้วยาหยีไม่รีรอผลักประตูเข้าไปแล้วปิดมันเบาๆหลังบางพิงประตูพร้อมกับหายใจหอบเหนื่อย ฮ่าฮ่าฮ่ารอดรอดหรือยังวะ รอดแล้วใช่ไหม เจ้าสาวที่หนีตายหอบเหนื่อยจนต้องเอามือลูบหน้าอกแล้วตบปูปูในหัวกำลังคิดหาหนทางหนีต่อแต่แล้ว เอ๊ะ ยาหยีหายใจไม่ทั่วท้องเพราะได้เห็นสภาพห้องนี้แบบเต็มตาในห้องหรูหราตามแบบฉบับโรงแรมมันมีโต๊ะทำงานเตียงและระเบียงกว้างขวางเบื้องหน้าเธอนั้นไม่ได้มีแค่สิ่งของแต่รวมไปถึงร่างสูงระหงของเจ้าของห้องด้วยหญิงสาวคนหนึ่งสวมรองเท้าส้นสูงสวมชุดสูทเขากำลังยืนอยู่ตรงระเบียงความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเห็นจะได้วงหน้าคมผิวขาวผมสีน้ำตาลธรรมชาตินั่นทำให้รู้ว่าคล้ายจะมีสองเชื้อชาติผสมผสานกันเอาไว้ดวงตาสีอ่อนกำลังมองวิวกรุงเทพยามค่ำคืนสายตาของเขานิ่งครึ้มแต่แล้วร่างสูงกลับชะงักแล้วหันกลับมาเพราะอีกฝ่ายได้ยินเสียงแปลกประหลาดหญิงสาวเจ้าของห้องถึงกับชะงักไปเล็กน้อยเพราะหันมาแล้วเห็นเจ้าสาวในสภาพกระเซาะกระเซิงกำลังยืนพิงประตูห้องพักของตัวเองอยู่ ขอโทษค่ะฉันเออยาหยีอึกอัก ฉันหนีมาขอซ่อนที่นี่สักครู่ได้ไหมคะ คุณหนีมา น้ำเสียงของเขาถามด้วยความประหลาดใจยาหยีเงยหน้าขึ้นดวงตาของเธอสั่นระริก ฉันหนีเจ้าบ่าวอยู่เขาบังคับฉันแต่งงานด้วย แล้วทุกอย่างก็ถูกพรั่งพรูออกมาอย่างหยุดไม่อยู่เธอเหลือเวลาอีกแค่เสี้ยวนาทีแล้วน้ำเสียงหวานจึงสั่นไหวดวงตาโตฉ่ำคลอไปด้วยหยาดน้ำซึ่งจวนจะร้องไห้อยู่รอมร่อ ขอร้องนะคะ ช่วยฉันที เขาสบตามองเธอเพียงครู่ก่อนจะเดินออกมาถอดสูทคลุมไหล่ให้เจ้าสาวผู้หนีตายเอาดาบหน้า ตามฉันมา ยาหยีชะงักไม่คิดว่าเขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยง่ายๆเขาเป็นคนแปลกหน้าที่เธอไม่รู้จักแต่แววตาเขานั้นกลับทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูก จะหนีหรือเปล่า คนเดินไปแล้วหันหลังกลับมาถามมุมปากของเขายกขึ้นเล็กน้อย คุณ ฉัน ยาหยีกำลังชั่งใจ แต่แล้วเสียงบอดี้การ์ดดังใกล้เข้ามาแล้ว นั้นทำให้เธอไม่มีทางเลือก คุณชื่ออะไรคะ ถามชื่อสักหน่อยก็ยังดี เผื่อเขาหลอกไปขาย เวลาฟูมฟายจะได้รู้ชื่อคนพาไปยังไงล่ะ เวลากลด่าระบายอารมณ์จะได้เรียกถูกคนหน่อย เทียร่า ฉันยาหยีนะคะ ฉันรู้ เทียร่าเอ่ยเสียงเบาจนแทบเป็นกระซิบ นั่นทำให้ยาหยีที่ยืนอยู่ห่างไปได้ยินไม่ชัดนัก อะไรนะคะ หนีกันเถอะ เขาจับมือเธอแน่น พาออกไปทางประตูด้านหลังห้อง ลัดเลาะลงบันไดหนีไฟอย่างคล่องแคล่ว ใช้เวลาไม่ถึงห้านาที หนึ่งเจ้าสาวหนีงานแต่ง และหนึ่งแขกแปลกหน้าของโรงแรมหรู ก็มาถึงลานจอดรถ รถสปอร์ตคันหรูสีดำมันปราบกระพริบไฟ มันจอดรออยู่แล้วในช่องจอดรถ วี ไอ พี เขาเปิดประตูรถให้ ขึ้นรถสิ ยาหยีกระชับเสื้อสูทราคาแพงหูฉีกของเขา เธอลังเลเพียงแค่เสี้ยววินาที ก่อนจะตัดสินใจก้าวขึ้นไปนั่งในรถ หัวใจของเธอยังเต้นแรงไม่หาย คุณ อะไร คุณจะไม่พาฉันไปขายใช่ไหมคะ ขายแล้วใครจะซื้อ เทียร่าตอบ ดวงตาเจือความขำเล็กน้อย ยาหยีถึงกับบื้อใบ เอาวะ ยังดีที่เขาไม่ตอบว่า อย่างเธอน่ะ ขายไปก็ไม่ได้เงินหรอก ดดีค่ะ เป็นคำตอบที่ทำเอาใจชื้นเลย จ้า ใจชื้นกับผีนะสิ ปิดเครื่องโทรศัพท์ซะ ห้ามเปิดมันอีก มันติดตามตัวเธอได้ เจ้าของรถคันหรูบอก พร้อมฉวยอุปกรณ์สื่อสาร ซึ่งเป็นสัมภาระชิ้นเดียวของเธอไป แล้วฉันจะใช้อะไรติดต่อคนอื่นล่ะคะ ของฉันก็มี ให้ยืมได้ตลอด ทันทีที่ยาหยีกดปิดเครื่อง เทียร่าที่นั่งหลังพวงมาลัยก็สตาร์ทรถ เสียงเครื่องยนต์คำรามแผ่วเบา ก่อนรถจะพุ่งกระโจนออกไปจากโรงแรม ท่ามกลางเสียง ไฟ และแสงแฟลช ซึ่งสาดมาจากงานเลี้ยงด้านในอยู่ คราแรกยาหยียังกังวล กลัวว่าลุกจะให้คนมาดักที่ทางออก ทว่าเทียร่ากลับพาเธอขับมาที่ช่องทางออกพิเศษ ซึ่งไม่ได้ใช้ร่วมกับคนอื่น แค่ชั่วอึดใจ รถสีดำแล่นออกมาสู่ท้องถนน มุ่งหน้าใจกลางกรุงเทพมหานครแล้ว เสียงเครื่องยนต์คำรามต่ำ รถสปอร์ตคันหรูแล่นชิว มันฝ่าความมืดยามค่ำคืนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งทิ้งแสงนีออนของโรงแรมหรู ซึ่งจัดงานแต่งงานของยาหยีไว้เบื้องหลัง ในรถ ยาหยียังคงหายใจหอบแรง มือที่กำผ้าสีขาวแน่นสั่นระริก รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนไปอย่างช้าๆ ราวกับเธอยังไม่เชื่อว่า เธอสามารถหนีออกมาจากงานแต่งนั้นได้จริงๆ ข้างนอกมีเสียงสัญจรของรถราคันอื่นมันดังแว่วเข้ามาในรถเบามากๆกระนั้นรถคันนี้กลับเงียบงันใจทำให้หัวใจยาหยีเต้นช้าจนกระทั่งกลับกลายเป็นปกติเธอค่อยๆหันไปมองคนที่อยู่หลังพวงมาลัยเทียร่าช่วยเธอโดยไม่คิดซะด้วยซ้ำพายาหยีหลบหลีกคนของเจ้าบ่าวอย่างชำนาญเขาเป็นใครกันแน่หรือพวกเราเคยรู้จักกันมาก่อนยาหยีเค้นความทรงจำทั้งหมดและปรากฏว่าเธอไม่เคยรู้จักคนงามตรงหน้านี้หรอกไม่มีความทรงจำใดๆเกี่ยวกับอีกฝ่ายหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนรู้จักของลุค คุณช่วยฉันทำไม มันอดไม่ได้ที่จะถามหากยาหยีทราบคำที่เขาจะตอบสาบานเลยว่าถ้าแก้ไขอดีตได้เธอจะเลือกไม่ถามคำถามนี้ เธอถามว่าอะไรนะ ดวงตาสีอ่อนหันมาหายาหยี คุณช่วยฉันทำไมคะรู้จักลุคงั้นหรอ ใบหน้างดงามยิ้มมุมปากดวงตาคมของเทียร่ามองตรงไปข้างหน้า ไม่รู้สิแต่ตอนนี้เธอเป็นของฉันแล้ว บทที่สองคนแปลกหน้าผู้ใจดี โกดังร้างริมแม่น้ำเจ้าพระยาเงียบสงัดมีเพียงแค่เสียงลมพัดกับเสียงน้ำกระทบฝั่งเสียงหอบหายใจของยาหยียังคงดังแผ่วเธอนั่งพิงเบาะรถเปิดประตูฝั่งของตัวเองเพื่อสูดเอาอากาศดีๆเข้าปอดใบหน้าของเธอเหนื่อยอ่อนยาหยีถูกปลุกมาแต่งตัวตั้งแต่ตีสามจนกระทั่งตอนนี้ดึกแล้วแต่ยาหยีก็ยังไม่ได้พัก เทียร่าเดินกลับมาจากท้ายรถในมือถือน้ำดื่มเย็นและมีกล่องปฐมพยาบาลซึ่งมีติดรถเตรียมเอาไว้ตลอด ดื่มน้ำก่อนสิ เขายื่นขวดน้ำให้ยาหยีรับมาดื่มไปอึกใหญ่ ขอบคุณนะคะ เอ๊ะ แล้วยาหยีก็ต้องชะงักเพราะเทียร่าคุกเข่าลงข้างๆดวงตาสวยเหมือนดาวประกายพรึกกำลังจ้องมองเท้าเปล่าที่มีเลือดซึมออกมาจากแผล เพราะยาหยีรีบหนีโดยไม่สวมรองเท้านั้นทำให้การวิ่งเมื่อหลายชั่วโมงก่อนทำให้เท้าของเธอถลอกจนได้หลายแผล ขอฉันดูแผลหน่อย เขากล่าวแล้วฉวยเท้าเล็กไปกุมเอาไว้ทันที คุณเออคุณเท้าเป็นของต่ำ ยาหยีอยากจะปฏิเสธแต่เทียร่าไม่รอฟังหรอกเขาลุกขึ้นหายไปทางหลังรถอึดใจเดียวก็เดินกลับมาพร้อมกับผ้าสะอาดชุบน้ำเทียร่ากลับมาคุกเข่าลงที่เดิมมือยาวเลื่อนกระโปรงเจ้าสาวฟูฟ่องขึ้นเล็กน้อยจากนั้นก็ค่อยๆเช็ดเท้าด้วยท่าทีที่จริงจังและใส่ใจจนยาหยีรู้สึกถึงความอบอุ่นซึ่งเธอไม่เคยได้รับจากใครคนไหน คุณคะเท้าเป็นของต่ำ ถ้ายกขึ้นเหนือหัวมันก็เป็นของสูงแล้วนี่ ฮะฮะ เหมือนยาหยีกำลังคิดเรื่องทะลึ่งอยู่คนเดียวเพราะเทียร่านั้นใบหน้าของเขานิ่งสนิท เจ็บหรือเปล่า เขาถามเสียงนุ่ม ไม่เจ็บค่ะ ขอบคุณนะคะ เธอมีท่าทีขวยเขิน ใบหน้าแดงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ก็ใครจะไม่อายล่ะ จู่ๆคนแปลกหน้าก็คว้าเท้าไปจับ เขาจะรู้ไหม ในอดีตสาวจีนคนไหน ถูกผู้ชายเห็นและจับเท้า จะได้เสียเป็นผัวเมียกันในทันที คิดแล้ว เสียดายจะตายชัก ดันเกิดที่นนทบุรีซะได้ เทียร่าได้แต่มองคนเมอ จากนั้นเขาก็คลี่ยิ้มเล็กน้อย เขินเหรอ ค่ะ ค่ะ เขินเหมือนกัน คำพูดสั้นๆทำเอายาหยีเกิดความรู้สึกหลากหลาย คำถามมากมายเกิดขึ้น เทียร่าเป็นใคร ทำไมเขาดีกับเธอแบบนี้ เป็นศัตรูกับลุคหรือเปล่า จะได้ฝากยิงรูตูดมันสักหลายที ข้อหาบังคับเธอกับพ่อ จนพวกเราต้องหนีหัวซุกหัวซุนแบบนี้ แล้ว เทียร่าเคยเช็ดเท้าให้ผู้หญิงคนไหนอีกไหม <coughs> ยาหยีรู้สึกว่าคิดดังจนฟุ้งซ่าน เธอกระแอมออกมาเล็กน้อย ด้านเทียร่าไม่ได้ยินความคิดฟุ้งซ่านของเธอหรอก เขาเช็ดแผลจนสะอาด ก่อนที่จะทายาติดพลาสเตอร์ให้ด้วยความชำนาญ แผลแค่นี้น่าจะพอเดินไหว แต่ก็ประมาทไม่ได้หรอก อาจจะมีไข้เพราะว่ามันบวมด้วย กินยาแล้วก็นอนซะ พรุ่งนี้เราจะต้องออกจากที่นี่ ยาหยีก้มหน้ามองเขา ดวงตาที่เคยหวาดหวั่นค่อยๆอบอุ่นขึ้น คุณใจดีกับฉันขนาดนี้ทำไมคะ เทียร่ายิ้มบางๆแต่ไม่ตอบ จ้องลึกลงไปในดวงตาของเธอ ก่อนจะเอ่ยออกมาแผ่วเบาว่า เพราะเธอเป็นคนที่ไม่ควรถูกบังคับให้เสียใจ เขากล่าวแค่นั้นก่อนจะหลบสายตา เทียร่าเอาของไปเก็บ จากนั้นก็ทำเป็นเหมือนว่าสิ่งเมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้นอีก คุณคะ เดี๋ยว ยาหยีงุนงงเข้าไปใหญ่ ครั้นจะถามอีก เขาก็ทำแค่ยิ้มเป็นคำตอบ ทั้งยังจงใจเปลี่ยนเรื่องแบบแนบเนียนอีก เราพักกันที่นี่เถอะ ก่อนฟ้าสางค่อยหนีออกไปต่อ ยิ่งดึกรถจะยิ่งวิ่งน้อย นั่นจะทำให้พวกมันหาเราเจอได้ง่าย ถ้าไปหาตำรวจ เจ้าบ่าวของคุณก็คงจะรออยู่ที่นั่น เฮ้อ เจ้าสาวที่ไม่อยากแต่งงานแค่นเสียง ตำรวจจับฉันขึ้นรถไปส่งให้ไอ้บ้าลุคนั่นด้วยนะสิคะ ฉันมีประสบการณ์มาแล้ว มีเงินบันดาลอะไรก็ได้ ยาหยีเห็นมากับตาแล้ว ตอนที่เธอหนีจากการถูกบังคับครั้งแรก พ่อพาเธอไปแจ้งความ เพราะโดนคุกคามและข่มขู่ ตำรวจทำทีเป็นเข้าใจ เขียนสำนวนเอกสารยกใหญ่ ชั่วโมงต่อมา เจ้าหน้าที่พาเธอกับพ่อขึ้นรถ แล้วเอาไปส่งให้ไอ้ลุคถึงโรงแรมที่จัดงานแต่ง ไอ้พวกหัวขวดเอ้ย ขอโทษนะ จู่ๆเทียร่าก็เอ่ยขึ้น ดวงตาเขาวูบดับแสงลง ก่อนจะเปิดขึ้นใหม่ด้วยแววตาปกติ เธอมีแผนยังไงต่อไป ฉันไปส่งได้นะ หรือไม่ก็มีที่ซ่อนให้ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพื่อนฉันจัดการจองตั๋วเรือให้แล้ว จะรบกวนไปส่งที่ท่าเรือได้ไหมคะ ขับรถไปไม่ไกลหรอก แล้วยาหยีก็เล่าแผนการหนีให้เขาฟัง เพราะดูท่าแล้ว คนตรงหน้าน่าจะคุ้นเคยกับไอ้บ้าลุก ยาหยีเดาร้อยให้ล้านเลยว่า พวกเขาต้องเป็นศัตรูกันแน่ ศัตรูของศัตรูก็คือมิตร ยาหยีเลือกจะให้เทียร่าช่วย ดีกว่าจะต้องหนีคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบ ตกดึก เขากับเธอตกลงกันว่า เราจะซ่อนอยู่ที่นี่ก่อน แล้วค่อยหลบหนีในตอนเช้าตรู่ บนถนนรถจะมากขึ้น ทำให้แฝงตัวได้ง่ายกว่าตอนกลางคืนแบบนี้ อีกอย่าง เจ้าสาวที่หนีมาก็เหน็ดเหนื่อย เหนื่อยเกินจะมีสติตัดสินใจอะไรแล้ว เผื่อได้เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น รถหรูจอดอยู่ในโกดังร้างอันไกลลิบ พาหนะสีดำหันหน้าเข้าหาแม่น้ำ ลดกระจกลงครึ่งบานเพื่อรับลมเย็นๆ วันนี้อากาศช่างดีเหมาะแก่การพักผ่อน ไร้ยุงหรือว่าแมลงมากวนใจ กระแสลมหอบเอาความชุ่มฉ่ำปลิวมากระทบเส้นผมของยาหยี จนกระทั่งเส้นผมน้อยปลิวระใบหน้า เทียร่าขยับเสื้อสูทของตน เพื่อคลุมไหล่ให้เธอจนมิด ยาหยีหลับไปบนเบาะข้างคนขับด้วยความเหนื่อยล้า เทียร่ายังคงตื่นอยู่ เขายังนั่งอยู่ตรงที่นั่งคนขับ มองใบหน้าหวานที่สงบลงในความมืด ดวงตาคมนุ่มนวลขึ้นกว่าที่เคยเป็นซะอีก เทียร่าช่วยดูแลเจ้าหญิงนิทราอย่างทนุถนอม คอยขยับผ้าให้ ปลายนิ้วเรียวค่อยๆลูบเอาเส้นผมที่ปลกหน้าสวยออกไป ทำให้ยาหยีได้หลับสบายตัวมากขึ้นไปอีก ในที่สุด เธอก็ปลอดภัย เขาพึมพำแผ่วเบา ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้น กดปุ่มโทรออก เสียงทุ้มต่ำพูดกับปลายสายเต็มไปด้วยความเด็ดขาดว่า
ว่ายังไง คนของพวกมันกระจายเต็มทุกที่ครับ สถานีตำรวจ โรงแรมใหญ่ๆ ทางหลวง มันมีสายในกรมทำให้เจาะกล้องจราจรทุกแยกใหญ่ๆได้ นายอยากเปลี่ยนรถหรือเปล่าครับ
เสียงรายงานจากปลายสายดังขึ้น เทียร่ายกยิ้มมุมปากขึ้นเล็กน้อย
ไม่จำเป็น ฉันจะใช้รถคันเดิม เคลียร์ทางให้ฉันเหมือนเดิม จัดการเส้นทางออกนอกเมืองภายในเจ็ดโมงเช้า ไม่ให้มีใครตามมาได้ แล้วก็เตรียมเฮลิคอปเตอร์รอที่จุดนัด รับทราบครับนาย
เทียร่าวางโทรศัพท์ลงที่ช่องข้างคนขับ ดวงตาคมมองออกไปในความมืดรอบโกดังร้าง จากนั้นค่อยๆคลี่ยิ้มอย่างมีชัยชนะ ไม่มีใครแย่งเธอไปจากฉันได้อีกแล้ว ยาหยี เทียร่านั่งเงียบ มือที่ใหญ่กว่าลูบหลังมือของคนหลับเบาๆ สัญญาในใจว่าเขาจะพาเธอหนีไปให้พ้นจากทุกสิ่ง แสงจันทร์ลอดเข้ามาส่อง มันต้องร่างสองร่างที่นั่งอยู่ในความเงียบงัน เป็นคืนพิเศษที่เจ้าสาวเพิ่งหนีออกจากงานแต่ง เป็นคืนสำคัญที่เทียร่าได้สิ่งที่ต้องการโดยบังเอิญ หรืออาจจะเป็นโชคชะตาที่ส่งเธอกลับมาหาเขา เป็นคืนแห่งการเริ่มต้นที่ความจริงในหัวใจเริ่มก่อเกิด และความลับกำลังรอวันถูกเปิดเผยอยู่ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ